สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามช่อง YouTube เกษตรตัวน้อยอยู่นะครับ วันนี้จะมากู้มันนะครับ ผมกับเพื่อนครับ เหมือนเดิมครับ วันนี้ก็ออกมากู้มันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าหัวจะเยอะเปล่าครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้มันโลเท่าไดครับ ตอนนี้ครับเนี่ย
บาท 60
บาท 60
บาท 60 ตั้งมันลง
อ๋อ ที่อำเภอไหนครับ
อยู่อำเภอรัตนะ
รัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ตอนนี้
จังหวัดสุรินทร์
มันกิโลละบาท 60ครับพี่น้องเอ้ย
บาทกว่าครับบาทกว่ามันลงแห้ง
ลงแห้ง
ราคาบ่ดีเลย
ครับลงแห้งส่วงปีใหม่2 บาทเนาะ
ครับปีใหม่2 บาท
โอ้
แต่มาตอนนี้มันเหลืออยู่บาทว่า
ครับ ครับ
ราคาก็บ่ดี
ครับ
โคโรนาก็มาลง
ครับ
ขายหยังก็บ่ได้
เมียก็อยากได้เนาะ
เมียก็อยากได้ โอ้ยลำบากหลาย
<laughs> เอาสู้ๆครับสู้ๆครับ
ครับ
ตอนนี้ก็สิกู้มันด้วยครับมาเมืองว่าหัวใหญ่บ่ครับพี่น้องเอ้ยมาเมืองครับ นี่ครับกำลังกู้ครับอ่ะ ดึงมึงให้พี่น้องเขาเมืองนะครับ หัวใหญ่บ่ โอ้ บ่ขอใหญ่ไปอ่ะกู้
พอได้อยู่
มึงครับ มาหารับจ้างหาเงินไปแต่งเมียบ่ครับเนี่ย <laughs> ฝากบอกผู้สาวเลยเด้อผู้สาวเพื่อมีผู้สาวเข้าเมืองอยู่
บ่
<laughs>
โอ้ยมันบ่ค่อยเป็นหัวปานใด
ครับ
ใต้หลาย ให้4,000ไร่
แรงแห้งเนาะ
แรงอากาศแรงแห้ง
ครับ โอ้ย
เออนี่จังสีคืออยู่นี่
โอ้ หัวพอได้อยู่ด้วยพี่น้องเอ้ย โอ้ มาหารับจ้างหาเงินไปซื้อลูกหนูบ่ครับเนี่ย
ครับไปซื้อสร้าง
<laughs>
ซื้อหนูมัน
เก็บไปเรื่อยๆเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับเสื้อสีเหลือง
โอ้ ครับเก็บไปเรื่อยๆแบบนี้ละพี่น้องเอ้ย
3,000 ไร่
อีสานบ้านเฮา ครับผม
เหลือหลายโอ้บักอย่างหลาย
ให้ลองสีให้ของมึงว่าเหลือทางไหนแน่
เหลืออยู่ตั้ง 3-4 ไร่บ่ทันได้กู้
โอ้ โดนอยู่นอกกอสิแล้วเนาะ
โอ้ราคา หลายหมื่นอยู่
ครับผมสู้ๆเด้อครับสู้ๆเด้อ
หัวมัน
นี่กล้องมันติดถอนขึ้นไว้เด้อครับพี่น้องถอนขึ้นไว้แล้วก็ล่อเอาไว้ใส่รถไปขายครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็อีกก้อนหนึ่งเอาท่อนออกแล้วก็สิได้เอาขึ้นใส่รถไปขาย โอ้ ครับพี่น้องเอ้ยความจนมันน่ากลัวครับ ครับ
ความจนมันน่ากลัว
ครับ
แต่ความจนบ่มีในหมู่คนขยัน
ครับผมโอ้มีคำคมพร้อมเนาะ
ถ้าขยันบ่มีจน
ครับเขาว่าขยันไม่มีความจนในหมู่คนขยัน
รวยปานใดขี้คร้านก็จน
อ๋อรวยไปได้ขี้คร้านกับจนนะ ครับผม โอ้ แดดฮ้อนคักเนาะ ฮ้อนป่ะแม่
ร้อน เอาหัวมัน
นี่ครับหัวยังเอฟเลยครับพี่น้องเอ้ยใบยังไงเลย
เอาหัวมันหัวมัน
โอ้แม่เจ้า หัวยังไง
นี่ก็หัวใหญ่
อันนั้นก็ รถไถเด้อครับเด้อพี่น้องกำลัง ถอยเข้ามาขนหัวมันครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปขนขึ้นรถกันครับ ตัดตัดตัดสิได้ขนขึ้นรถ ป๊าดมีแต่หัวใหญ่ๆเลยวะ โอ้ ตัดตัดตัดรถถ่ายอยู่ เมื่อยบ่
ใหญ่เนาะ
<laughs> โอ้ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย เหนื่อยมากๆแดดฮ้อนมากๆครับ โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยบ่กึ่ง
บ่ครับ
มารับจ้างหาเงินแต่งเมียเนาะ
เมื่อยบ่ได้
<laughs>
หน้าที่
ครับผม เดี๋ยวมาขนขึ้นรถกันครับ
ครับ
ขนขึ้นรถกันครับ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เที่ยวที่3ครับมื้อนี้เที่ยวที่3นะครับ โอ้ยฮ้อน นี่แหละครับรถขนมันไปขายครับพี่น้องเอ้ย
ให้เก่งไหมนี่ โอ้ยบ่เอาเก่งมา คือบ่เท่ออกคน ง่ายอยู่เนาะ ตั้งอยู่นั้น ขายแรงแต่หนู
<laughs> โอ้ครับ เต็มรถแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เสียขนแค่สำเนียละ เมื่อยเมื่อยเมื่อยแดดก็ฮ้อน
เดี๋ยวก็ไปได้ยิน เป็นบ้า
อ้าวเที่ยวสุดท้าย สู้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  โอ้เมื่อยเมื่อย โอ้เต็มรถเลย ครับ เต็มรถแล้วครับพี่น้องเอ้ย มือใหม่ บอกกันไหม คุณครับแดดฮ้อนมากๆครับ โอ้ฮ้อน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  ขอบคุณมากๆครับที่ดูจนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ